สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับกลับกันมาอีกครั้งกับ Line Ranger 175 นะครับวันนี้นะครับก็มาแบบใหม่นะครับกับอีเวนต์ครับ สำหรับทุกๆวันนะครับจะได้ ruby นะครับใหม่มานะครับเอาทำไมเสียงหายมาแล้วนะครับ ruby นะครับทุกวันนะครับก็อย่าลืม login กันนะครับสำหรับผมก็ลืมไปแล้วนะครับวันหนึ่งนะครับเอ้ยยังไม่ใช่ครับก็ช่วงที่ผมไป อาจจะลืมนะครับ สำหรับวันนี้ครับด่านที่175ครับไม่มีอะไรมากครับ เราที่เราสำคัญนะก็คือ ชุดนี้แหละครับเพราะว่าศัตรูนะครับมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีตัวชนนะครับเอ้ยมันจะไม่มีตัวถังนะครับ จริงๆนะผมก็ลืมไปนะครับว่า มีข่าวมาครับว่ามันจะมี Line Ranger season 2นะครับseason 2มานะครับโอ้ไม่มี2เดียวนะไม่มีหลาย2เขาบอกว่ามันอาจจะมีเพิ่มอันบิตงมาริตี้อะไรนะครับก็ขอให้มันดีๆสาธุครับจะได้เล่นมันๆผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับที่สำคัญนะผ่านได้ง่ายขึ้นผมจะได้ไม่ต้องใช้ตัวพิเศษ สำหรับก็ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับด่านที่175นะครับโอเคครับไปเลย เอาให้ได้นะครับ <laughs> แบตจะหมดแล้วนะครับวันนี้เอาไปใช้ทำงานมานะครับสำหรับแท็บเล็ตของผมนะครับก็เลยเหลือแบตนิดเดียวนะครับ ก็รีบมาทำก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ เวลาหมดคือแบตหมดนะไม่ใช่อะไรนะครับ คุณเอเลฟเฟนนะครับช่วยผมด้วยนะครับ หวังว่าคุณเอเลฟเฟนจะให้ผมตัวผมดีนะครับเลย ชนป้ายครับไม่มีอะไรมากชนป้ายอย่างเดียวนะครับ โอ้มีโกบราวมาช่วยนะครับโดนตีกี่ครั้งตายครับ2 ครั้งตายยังไม่ได้เตะจ้อยนะครับเสียดายเสียดายครับโกบราวเดี๋ยวนี้นะครับอ่อนมากๆครับ โอ้ผมลืมไปนะครับว่าผม โอเคครับ โอ้สุดยอดนะครับตัวช่วยดีมากครับ ดีผมแทบน้ำตาไหลเลยนะครับ มีตายแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวนะหวังว่ารอบนี้จะผ่านนะครับ น่าจะผ่านได้นะครับรอบนี้ครับแต่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ จัดไปนะครับเต็มที่ของเรานะครับ ก็รอครั้งที่อัพนะครับเดี๋ยวเราก็มีโอกาสชนะได้นะครับ ไปนะครับเราไม่ได้ถอยมากนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็โอเค โอเคนะครั้งที่อัพนะครับเราก็ ตัวแท้งตัวชนยังมาเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันไม่มีตัวถังนะไม่ต้องกลัวนะครับใช้ทุกอย่างที่เรามีนะครับ ให้ได้นะครับให้จนได้นะเป็นชนะครับเป็นสำคัญนะครับ มันมาอย่างเร็วนะศัตรูนะครับแต่เราไม่กลัวนะครับเรามีหลายตั้งนะครับเราต้องชนให้มันได้นะครับ ศัตรูศัตรูศัตรูมันมาเยอะขนาดไหนเรากลัวไหมเรากลัวนิดนึงนะครับโอ้โหมาเพียบเลย ลาโนเนียลาโนเนีย ให้ได้ อย่ามาใกล้ดี ไว้ได้นะครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโทมา โทมามาแล้ว โอเคครับหัวหน้าตายไปแล้วครับก็โอเคครับรู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ โอเคนะมาอีกรอบนะเรานะเติมตีฐานมันครึ่งหนึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่งแล้ว ยิงเข้าไป missile นะครับ มีทุกอย่างใช้ให้หมดนะครับ โอเคโอเคโอเค มาแล้วใกล้ถึงฐานแล้วบุกแล้วใกล้ถึงฐานแล้วนะครับ โอ้สุดยอด Yes Yes นะครับในสุดก็ผ่านแล้วนะครับ นะครับโอ้ รู้สึกดีนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับ and I see you again นะครับ in the next นะครับหลังจากที่ผมกลับมาจากเที่ยวนะครับบ๊ายบาย